มีหน้าไอ้เสียแสวงแกตั้งชื่อช่องว่าแสวงพากลิ้งยางเนี่ยแกพาลูกน้องกลิ้งยางรถสิบล้อ เอาไก่แต่ค่าขนส่งกันสิอีก สร้างคนป่าอยู่ด้วยครับ นี่นะครับเหนื่อยครับโอ้โห แอลแอลรุด นะครับ ไม้ยังเสียบคาอยู่เลยครับ ไป นะครับช่างก็งัดอยู่ครับ เพราะไอ้ความที่มันใหญ่อะมันทำยาก เอา
มีกบ ก็กินกบ
โอ้ใหญ่อยู่เลยครับ เดี๋ยวยาง งัวจักแผล
ปลาละนึง
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว
แม่นบอก บ่นักวะ
นั่นก็ได้
โอ้ย
ว่ามีลมหรือบอกว่า เอาอย่างข้างดู เนาะ
สวัสดีครับปะแล้วก็จะเอามาลงครับ มีหน้า เสียแสวงแกตั้งชื่อช่องว่าแสวงพากลิ้งยางเนี่ยแกพาลูกน้องกลิ้งยางรถสิบล้อ
อันนี้สิปิ้งไว้วะเนี่ย
วันนี้กิ้งกิ้งไว้ว่าไม่ใช่แหวงครับ เสียแสวงเพิ่นช่องเพิ่นเฮ็ดดีเด้อเสียแสวงพากลิ้งยางเดี๋ยวผมสิกลิ้งรถล้อรถไถนะครับเดี๋ยว
ขึ้นมาทางนี้ลงมาปิ้งขึ้นมาดี
เออ
ได้บ่คันปิ้ง
ขัน ลุงตรงขันอยู่บ่น่ะ ลุงตรงเหยียบให้อีกบ่
เรียบร้อย
โอ้โหนี่ครับเหนื่อยครับโอ้ผมหลับเลยครับ โอ้ย ต้องขันให้แน่นนะครับขันไม่แน่นเนี่ยก็ลำบากอีก ใส่เสร็จแล้วครับแต่ว่ามีปัญหายางลมอ่อนอีกเดี๋ยววิ่งเข้าไปเติมอีกเติมลมน้อยไปหน่อย พอดีละไอ้ทาพ่ออยู่นี่นะ ไปไปเติมกันไปที่บ่แล้วอีก
น้ำมันหมดเลยสิทำอะไรก็ได้ไฟรถเลย
อืม
ไว้เราก็ไปปั๊มเมื่อ
โอ้เสียเวลาอีก
ว่าปั๊มที่ได้ สูบตัวสาปั๊มท่อปั๊มปั้น
บ่อยู่บ้านเฮาบ่มีบ่
มีแต่ยังไป เจ้าก็บ่กล้าสูบให้
อ๋อ โอ้มัน อืม เดี๋ยววันนี้ก็ทำงานไปก่อนครับ ลมมันอ่อนนะลุง
อ่อน
มันจะไปรอดป่ะไม่รู้ครับปัญหาเยอะครับ นู่นนี่จอดทั้งวันเลยวันนี้ไม่ได้งานเลยครับ ไปต่อแล้ว คีบต่อครับ ทั้งวันเลยวันนี้